สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยคันเร่งเต็มกูดนี่ อ่ะเดี๋ยวจะ ทดสอบไอ้ยันมาคันนี้ดูฮะ ช่างอันจะเอารถลงแล้ว เอาลงจากไอ้สามขานี้ นี่เป็นเครื่องยันม่าอะไม่รู้กี่แรงนี่ ยันม่ายันม่า ซื้อ
นั่นกระจอง กระจอง
เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ เอ้ยเบียร์ไม่ได้ก่อน เสียงยังแน่นอยู่เลย นี่ครับลาย วินล่างประมาณนู่นแหละ8 นิ้วมั้ง คันนี้ อันนี้ก็8 นิ้วครับ อันนี้ก็8 นิ้วครับวินบนก็5 นิ้ว ดูสิ เยี่ยงยาจุดเบี้ยนี่ เล็กนั่นเล็กนั่น นี่ก็เปลี่ยนเกียร์ใส่เกียร์ปาเจโร่เสื้อเหล็กครับ แค่นี้ฮะ ก็พื้นเจ้าของรถก็ไม่ได้เอาพื้นนะ โอ้เบรกเจ็บเลยเบรก ก็เน้นทดสอบพวกเบรกพวกคลัตช์ ครับผม นี่ครับฝากระโปรงมันนะ ไฟหน้าเป็นกลมอะ เฮ้ยช่างอันหาเรื่องแล้วช่างอัน ขึ้นไปทำไมวะขึ้นไปดึงคันเร่งครับช่างอัน เลย ได้ใจเลยใจเลย เออ โอ้วิ่งเร็วดีครับ โอ้ ว่ารถเกียร์แล้ววะ โอ้วิ่งดีวิ่งดีครับ เกียร์สี่วิ่งเร็วเลย วิ่งเร็วก็ไอ เข้าไป อัดเมื่อตอนกลางวันน่ะโอ้วิ่งเร็วมากเลย อันนี้วินล่าง8วินบน5ครับ อ๋อ เบรกอยู่ดีครับเบรก แน่นเลย โอ้ควันดำเต็มเลยอะ แต่ปลายเท่ๆ อ๋อโอเคครับประมาณนี้ก็ รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วยกขาแล้ว โอ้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  โอ้นี่ฮะ เรียบร้อยครับทดสอบ ปกติครับคลัตช์เบรก เรา ไม่โยกโอเค แจ๋ว ก็ไปติดฝากระโปรงครับโอ้ยังไม่ได้ทำสี ทำสีเสร็จก็ติดฝากระโปรงแล้วก็ จบข่าวจบงานครับนี่ฮะ นี่ วิ่งดีจริงๆครับ เป็นเพราะเบาหรือเปล่าโอ้ควัน ไล่ควันดำเลย ไล่ควันดำเลย เอาละเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ทำเล่นนะเมื่อกี้ไล่ควันดำอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ